สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับกับเคสของยี่ห้อ Nillkin นะครับที่ผมใช้มาแล้วเกือบๆ3เดือนนะครับผมกับ iPad Gen 9 นะครับก็รู้สึกว่าการใช้งานนะครับก็ใช้งานดีครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมซื้อมาไม่เกิน300ครับแต่ตอนนี้ราคาไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มันจะมีนะครับบริเวณตัวนี้เลยป้องกันเลนแล้วครับนี่ผมใช้จริงนะครับใน iPad Pro ผมก็ใช้นะครับนี่ครับอันนี้ iPad Pro นะครับผมก็ใช้จริงนะครับแล้วก็นี่ครับตัวนี้ผมชอบมากมันปิดเปิดได้ครับผมอันนี้ผมจะรีวิวแบบบ้านๆนะครับนี่เลย นี่ล็อกได้ครับมันจะมีที่ล็อกนะครับแต่ผมสมมติผมจะปิดแบบนี้นะครับมันจะดังครับนี่ครับก็คือล็อกไว้ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมนี่เลยผมไฟส่องให้ดูนี่ครับเป็นพลาสติกใสนะครับก็โชว์บริเวณหลังเครื่องได้อย่างสวยงามครับแล้วก็โลโก้ Apple บริเวณนี้เลยครับแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับอันนี้คือแม่เหล็กแล้วก็ดูดปิดแบบนี้ได้เลยครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับบริเวณตัวปิดนะครับ ครับผม นี่เลยก็จะเป็นลวดลายตรงนี้ครับเป็นลวดลายเท่ๆดีครับผมแล้วก็จะมีมุมตรงนี้ครับป้องกันกระแทก4มุมนะครับตัวเคสหนาดีนะครับแล้วก็ป้องกันการงอระดับหนึ่งที่ผมว่านะครับผม body ของ Gen 9 มันก็กันงอได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันใช้ body เดิมครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับหรือว่าหนังสังเคราะห์ครับ นี่ครับถ้าผมพูดผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นโลโก้ของ Nillkin นะครับแล้วก็จะมีแม่เหล็กนะครับตรงนี้สามารถดูดได้เลยเห็นไหมครับว่า สามารถใช้จอได้ครับนี่ปิดเปิดจออัตโนมัติได้เลยครับผม นี่แล้วก็จะมีที่ใส่ปากกาครับเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ตรงนี้อาจจะมีฝุ่นมีอะไรนะครับเพราะว่าผมใช้งานจริงนะครับแล้วก็จะมีที่ใส่ปากกาสามารถใส่ปากกา Apple Pencil 1 ได้เลยครับผม นี่ อันนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับก็จะแบบนี้ป้องกันรอยหน้าจอของเราได้ดีครับซับหน้าจอเราดีมากอันนี้ผมชอบนะครับราคาที่ผมซื้อมาไม่เกิน300แหละที่ผมบอกเลย ก็ตอนนี้อาจจะขึ้นนะครับใน Shopee ก็ลองไปหาดูว่า Nillkin iPad อะไรนะครับผมก็ลองใช้ keyword นี้ในการซื้อนะครับผมจำร้านไม่ได้นะครับว่าร้านไหน นี่ครับขนาดก็พอดีมือนะครับในการถือผมว่าก็แบบนี้ผมชอบนะครับผมว่ามันสวยดีครับ นี่เลย นี่ครับก็ นี่ครับเราก็ปิดเปิดตัวกล้องเราได้ครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับผมว่ามันก็สวยดีนะ นี่เลย ผมใช้งานมาก็ใช้ทั้งตั้งครับผมถ้าตั้งก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมใช้มือเดียวในการตั้งนะครับเพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้ผมมันสามารถตั้งแบบนี้ได้ครับผมตั้งแนวแบบนี้ได้ครับนี่แนวนี้ก็สามารถตั้งได้หรือว่าจะตั้งแบบแนวแบบนี้ก็ได้ครับนี่แนวตั้งครับผมก็อันนี้ครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับก็สามารถตั้งได้แค่ระดับเดียวนะครับในการตั้งก็จะประมาณนี้เลยครับ อันนี้คือการตั้งครับก็จะแบบนี้เลยก็ดูดีครับนี่ครับประมาณนี้ครับ iPad Pro ผมตั้งอยู่ก็ประมาณนี้เหมือนกันเลยครับสามารถตั้งได้ทั้งแนวนอนและก็แนวแบบนี้ครับ แล้วก็สามารถใช้งานแน่นหนาดีนะครับผมในการตั้ง นี่ ก็สวยงามครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็มารีวิวการใช้งานจากผู้ใช้จริงนะครับ กับตัวเคส Nillkin นะครับของ iPad Gen 9 เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ